ก็สวัสดีครับมาเจอกับ Bard TV นะฮะวันนี้ผมก็มาสอนสร้างระเบิดอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้ระเบิดยิงใกล้มากมากของมากเลยนะฮะ เหมือนมากพี่มากพระโขนงเลยอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ก็ ผมก็มาเล่นเซิร์ช ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายผมก็มาเล่นผมมาสอนแล้วทำระเบิดอันนี้ระเบิดใกล้ ผมก็บอกไปแล้ว ก็จะลองมาดูกันว่ามันใกล้ตามที่ผมบอกไหม โอเค ผมก็วางแป้นพิมพ์ไว้เหยียบ มันก็น่าจะมาระเบิดกันอีตรง ตรงนี้นะฮะน่าน่าจะนะฮะ น่าจะระเบิดอีตรงนี้นะฮะ ก็ขึ้นไป ขึ้นไป ดูฮะ อันนี้ใช้ความเร็วนะฮะห้ามตกเลยนะฮะ ถ้าตกนี่พังเลยนะฮะ แต่เวลาเราใช้แล้วแป้นพิมพ์มันจะหายนะฮะ มันไม่ใช่แป้นพิมพ์ออกซิเดียนนะฮะ เอาละฮะจะวิ่งแล้วนะ วิ่ง ดูนะฮะดูมันจะระเบิดออกมาแล้ว นี่ ข้างหลังผมแทนนะฮะ นี่ฮะ ก็ไม่ไกลอะไรหรอกฮะ ผมก็จะมาสอนสร้าง นะฮะเวลามันระเบิดของไอ้แป้นเหยียบมันก็จะหายผมก็จะมาสอนนะฮะ ก็เอาอีตรง ตรงนี้แหละ หนึ่งสอง ยี่สิบนะฮะให้ถึงยี่สิบสองแล้วใช่ไหมสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบโอเค ก็มาถึงแล้ว แล้วก็วางอีตรงยี่สิบเอ็ดแต่ผมต้องขุดทิ้ง แล้ววางเหมือนแขนโกเลมนะฮะ แล้วก็วางตรงกลางเอ้ยขุดตรงกลางฮะแล้วก็วางข้างล่าง ออกมาให้ถึงสิบฮะ นี่ฮะสองแล้ว สองแล้วใช่ไหมฮะ ก็ สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโอเค แล้วก็ สิบ สิบ สิบสิบนะฮะ วางอีตรงนี้สองนะฮะ แล้วแป้นเหยียบสีอะไรก็ได้ฮะผมแต่ผมใช้สีทองสวยฮะ วางให้หมด ให้หมดเลยฮะ เนี่ยเว้นไว้สองช่องที่เราอุดไว้ แล้วก็ใส่ ที เอ็น ที เข้าไปนะ ใส่ลงไป แค่นี้ฮะ ก็เสร็จแล้วฮะ ไม่ยากเลย แล้วก็ใช้กะวิ่งดีๆนะฮะ แล้วก็ วันทุกทีไป เอาละฮะ ยิงแน่ฮะ ยิง ยิงตูม แหลกเลย นี่ แต่ระเบิดนี้แรงกว่านะฮะ อันนี้แรงกว่า อันนู้น ยังจางๆ เห็นดินฮะ ยังไม่เห็น หินสุดขอบโลกฮะ เห็น แต่ดิน แต่นี่เห็นนะฮะ คลิปนี้ ผมก็ ขอจบ รายการเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้า ผิดพลาดอะไรถึงผมทำไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยโปรดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็สวัสดีฮะ